ไอ้เสมครับ
ครับ
X-Series อยู่ร้านเจ้ามีหลายบ่ครับ
หลายอยู่
ข่อยอยากเบิ่งตัวสูงกับตัวเตี้ยนะต่างกันจังไดเจ้ารีวิวให้เบิ่งแหน่
ตัวเตี้ยกับตัวสูงตัวสูงกับตัวเตี้ย
แมน
จะซื้อ
จะซื้อ
แสดงว่าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาตัวต่ำตัวสูง
แมนครับเลยอยากเบิ่งว่าอันไหนมันดีกว่ากันมันงามกว่ากัน
อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้นะนะระหว่างตัวต่ำกับตัวสูงอันไหนน่าใช้กว่ากันใช่ไหม
ครับ
นะต้องบอกว่าจะสิตัวต่ำกับตัวสูงน่าใช้ทั้งสองทั้งสองตัวเออมันอยู่ที่ผู้ขับว่าที่ขับอยากขับตัวไหนแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานตัวไหนนะเดี๋ยวมื่อนี้นะมาเมืองไอ้เสมกัน มาดูเฮ้ยสัมผัสได้เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
สัมผัสได้ไงครับ
<laughs> โอ้เขาบอกว่ารถคันนี้ดีเอาไปแล้วค้าขายร่ำรวย
ขออีกทีพี่ ดี
ฮะ
ดี
ดี
เออ
ดีค้าขายร่ำรวย
เออ
อย่าขออะไรนะ
ฮะ
มึงอย่าขอเยอะ
ทำไมพี่
ฮะ
ทำไม
กูจะไอ้นี่
หันใจไม่อิ่ม
กูอยากแกไม่ยิ้ม
เออเออก็ทาไอ้คือคืออยู่คือเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวให้เบิ้งคันนี้ก่อนเลยอันนี้คือตัวเตี้ยเครื่อง
เออ
สองพันห้าร้อย
ครับ
นะผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ตัวเก่า
เจ็ดพัน
อ่าปีสิบสี่ สิบห้า
สัมผัสได้ไหมพี่
อ่าเดี๋ยวเปิดกระจกเฉยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเออ
เออ
มาไหมบ่
มาใหม่ครับ
กระจกตายอีก <laughs> อันนี้คือรถประมูลกระจกกระจกตัวเนี้ยมันจะชอบเสียนะต้องเปลี่ยนใหม่แต่โคตรแพงนะรู้ไหมว่าตัวนี้เท่าไหร่เวลาสั่ง
อืม เท่าไหร่พี่
สามพัน สี่พัน
อืม
เปลี่ยนประจำอีซูชอบเป็นตัวเก่าตัวใหม่เป็นแทบทุกตัวไม่รู้เหมือนกันอันนี้แก้แก้ไขเลยนะแก้ไขหน่อย
อ่าบอกบอกอีสุ
<laughs> เออ <laughs> แล้วก็บอกร้านลุงอะไรใครมีถูกถูก inbox เข้ามาหน่อย
เดือนละร้อยคัน
ไม่เพราะว่าเดือนนึงเสียค่าไอเนี้ยเยอะมากเออเยอะมากเลยไอเนี้ยถามช่างดูได้
ใช่
เป็นหลายคันไหม
เป็นหลายคันครับ
<laughs> เป็นหลายคันไอ้ดิ
เฉพาะลานประมูลนะ
อืม
<laughs> นะรถลานประมูลอาจจะเป็นแบบจอดนาน
อืม
ทำไมกระจกไม่ลงบางทีเราฉีดโซนิกไปฉีดไปมันก็เป็นแป๊บเดียวก็เป็นเพราะว่าตัวมอเตอร์หรือเซนไอตัวนี้มันมันมันเสียแล้วนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วมันแพงเลยนะสามสี่พันนะอันนี้คือรถลานประมูลจะเป็นแบบนี้ตัวมีตัวเลขแบบนี้
อืม อ๋อ สัมผัสได้ไหมพี่
เฮ้ย
ดีไหมพี่
ดีอีกแล้ว ดีอีกแล้วเออดีอีกแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเล่นหลายข่อยเก็บทอง
โอ้ย เอาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ถึงอะไรถึงไหนเนี่ย
เออประตูครับถึงถึงประตู
ไอ้ไอ้คันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเหรอ
ยังไม่ได้เด็เบิ้งเลยครับ ปาไปหานะพี่เหรอครับไอ้
อ้าวนะตอนแรกก็เปรียบเทียบไปดูสองคันเอาตัวใหม่ดีกว่านะอันนั้นมันตัวเก่าตัวเก่าเมื่อกี้ได้ผ่อนเจ็ดพันนะหกเจ็ดพันดีไม่ดีไปถึงเจ็ดพันด้วย
อืม เจ็ดพัน ครับ อ่า
นะเดี๋ยวจะพามาดูตัวใหม่เปรียบเทียบกันระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงอันไหนน่าใช้กว่ากัน ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่สำหรับการใช้งานว่าเราเหมาะกับแบบไหนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกท้ายคลิปว่า แบบไหนดีต่อ อคุณนะคุณเหมาะกับแบบไหนเดี๋ยวไอเสียมจะมาบอกท้ายคลิปแล้วกันอ้าวเบิ้งคันนี้ก่อน X-Series ปีสองพันยี่สิบสอง นะตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ เก้าพัน ครับ ล้อแม็กก็โอเคบ่มักลายนี่เดี๋ยวไอเสียมเปลี่ยนให้ นะสวยงามทะเบียนเชียงใหม่เพื่อนเนี่ยโอ้มาไกลอีกแล้ว นะมาไกลมาไกล ภายในสวยงาม ไม่เท่าไหร่ ไม่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลโอ้แล่นหน่อยเถอะวะ <laughs> แล่นหน่อยเถอะวะหมื่นเดียวยืดแล้ว
อืม
ยืดแล้ว ยืดแล้ว เอาดู นั่นกูกอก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 ไหลฮืดฮืดฮืดกูจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย <laughs> เสมหะติดคอแล้วกูกูจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย <laughs> เอานะผ่อน เก้าพัน นะแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ป้ายแดงหนึ่งคัน มาตัวสูง นะตัวสูงปียี่สิบสองเหมือนกัน นะสีดำ อยากได้แม็กตัวแม็กแม็กไงแม็กขอบสิบแปด นะเดี๋ยวไอเสียมเปลี่ยนให้คือเก่า นะพวงมาลัย multifunction เกียร์หก speed สวยงาม โอ้ยไอ้กึดกึดกึดหมดแห้งเลย หมดแห้งเลย
อืม อ่ะดีไหมพี่
ดีอีกแล้ว ดีอีกแล้ว สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างแม่ยานางบอกว่าออกคันนี้ไปแล้วค้าขายร่ำรวย
อ่า เออ
มาเอากูทีเถอะเพราะคนขายเข้าใจดีให้ฟรีดาวส่วนคนที่จะเอาไปต่อนั้น นะเขาจะช่วยให้มีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้าน
โอ้สัมผัสได้ขนาดนั้นเหรอพี่
เออสัมผัสได้
เออ เทพเจ้าห้าพระองค์
โอ้ย คุยเบิ่งคลิป คลิปหลาย โอ้ยเขาเขาเที่ยงแห้งไม่ได้กินเขาเศร้าแห้งไม่ได้กินอยู่พี่น้อง
เออ อืม
นะหมดแห้งช่วงนี้หัวกวนก็หมดแห้งแล้ว กูจะเป็นไส้นัดตาย สวยงามครับตัวนี้ผ่อนหมื่นหนึ่งนะแคปตัวเตี้ยผ่อน เก้าพัน ตัวนี้ผ่อน หนึ่งหมื่น ตัวสูง นะถามว่าตัวไหนน่าใช้กว่ากันมันอยู่ที่คนใช้ อย่างเช่นว่า คุณเอาไปใช้ที่ไหน นะสำหรับหนุ่มโรงงานขับในเมืองในกรุงเทพนะขับในเมืองในกรุงเทพนะแบบว่า ขับในเมืองขับในกรุงเทพขับแต่งขับสวยแต่งโชว์ขับโกโก้เวลาว่าง แนะนำเอาคันนั้นไป ตัวเตี้ย
อืม
แต่สำหรับหนุ่มเกษตรกร หนุ่มทรงทุกข์ทรงยากทรงเกษตรกรทรง
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
เออหนุ่มนาข้าวสาวนาเกีย <laughs> คนทำมาค้าขายนะคนแบบว่าสุมบุกสุมบันหน่อยนึง
อืม
คนลุยลุย นะคนลุยลุย แนะนำตัวสูง พอเวลาเจ้าไปเจ้าไปโคกไปให้ให้ไปให้ไปมั่นไปสวนทุเรียนไปไร่ไปหน้า ตัวสูงมันจะคล่องแคล่วกว่าคันตัวเตี้ยมันจะติดคู่กันหน้า
อืม
นะโอเคป่ะ
ครับ โอเคครับ
เออตัวเตี้ยมันจะติดคู่หน้าแต่คันแบบบ้านเป็นแบบว่า บ้านเตี้ย นะแบบว่ามีลูกระนาดสูงทางขึ้นบ้าน สูงสูงจังน้อยนึงก็เอาคันนี้ นะบ้านผู้ใดน้ำท่วมหลายๆก็คันนี้ แต่ว่าบ้านผู้ใดเนี่ยแบบว่า เอ่อบ้านมัน บ้านสองสั้นก็จริงแต่ว่าบ้านมันเข่าไม่ได้เอาตัวสูงเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวพังอีกก็ต้องเอาตัวเตี้ย <laughs> มันต้องเหมาะสำหรับสถานที่ที่เจ้าอยู่และก็
อืม
สถานที่ที่เจ้าใช้งานด้วยโอเคป่ะ
โอเคครับ
เออบอกพอถึกว่าสั้นมันอยู่ที่การใช้งานแล้วก็การใช้ใช้ประจำวันของเจ้าว่าเจ้าเหมาะสำหรับอะไรเจ้าก็เอานั่นแหละโอเคป่ะ
ครับ
เออไอเสียมเห็นหลายคน นะออกตัวเตี้ยไป นะบอกว่าไอเสม นะ น้ำท่วม เข้าบ้านไม่ได้ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนในสั้น
อืม ครับ
นะบางคนเอาตัวสูงไป ไอเสม เอาไปจอดใต้ถุนบ้านไม่ได้ไหม
อืม
<laughs> นะใต้ถุนบ้านมันบ่สูง
อืม
นะ ถอยเข้าไปปุ๊บบ้านปลิวไปทั้งหลังเลย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นนะเอาสำหรับเอาไปเหมาะการใช้งานชีวิตจริงกับเจ้าเลือกให้ไม่ถูกมากอันไหนจัดรถไอ้เสมจัดให้ทั้งสองคันดีทั้งสองคันนั่นแหละอ้าวฟรีดาวแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอส่งฟรีฮอตหน้าบ้านไอ้เสมรถซิ่งจัดให้แจ๋ว